มากี่ด้วยไปลุย
อ๋อเหี้ย
ปับ ทุบกูเลยไอ้เหี้ย ไอ้วีด้วยสัตว์ต่อหน้าเลยเจ็บกับกู
เฮ้ยโดนเกิดกูตกไม่ตายเรื่อง1,300กูตกมันแตกแล้วไม่ตายกูไม่อัพที่อะไรเลยดู
อืมเสียความสามารถ
เรื่องเยอะจังวะ
แสดงว่ามันเสียเงินมาเยอะ
ขึ้น 1,300
ให้กูเล่นพ่อค้าไม่อัพอะไรเลยไหมแต่ โอ้ยวีได้เหี้ย
วิมันไม่เยอะเยอะเต็มที่ก็สัก1,000ก็น่าจะต่ำอยู่แล้วมั้ง
เปิดตาแดนยังวะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
แบ่งเท่าไหร่แบ่งเอ้ยบอกแบ่งดูดิ
ไปไปเลยคุย
แบ่ง
โอ้ยเหี้ยแบ่ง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 ด้วยแบ่งแบ่ง ใครตับ
กู60พ่อค้า
แบ่ง แบ่ง
เสียงไม่ฉลาด
มันเร็วอยู่แล้วอ่ะมันอยู่สายความเร็วมันใช้ความเร็ว
ความเร็วพละกำลัง คือครบอ่ะ คือถ้าได้ความเร็วกับกำลังก็ครบแล้วนะในระดับเกมอ่ะ เพราะส่วนใหญ่จะได้เร็วก็เร็วอย่างเดียว แรงก็แรงอย่างเดียว
6-1
โน
เขา76ไอ้สัตว์
ไอ้สัส
บอกออกแป๊บนึง เดี๋ยวพ่อค้าเขา60เองไอ้สัตว์
เสียงหายอ่ะ
เฮ้ยเก่งนี่หายไปไหน ไม่เสียไม่ได้นะ ไม่
ตัวเลยจริงๆว่ามึงไม่แบ่งเท่ากัน
โอ้โน
ตังค์หล่น
ไอ 60
เอาเสียมาวันแรกก็รวยเลย
กระเด็น
ไปซื้อดาบ
เชื่อไหมว่ากระเด็นแน่นอน
มันจะกระเด็นได้ไงวะไอ้เหี้ยมึงรอแค่50 เปอร์ก็ได้ละ บอกให้เตะพีออกไปก่อนเลย
มันมีพีทกับเมด6 7 6
พีคนเดียว 76อ่ะ
เมดด้วยเมดก็76อีกตัวนึง
เออ
มันมีเมดตัว76
ทำไมไม่แบ่งอ่ะ ปกติไง
ก็คือ
เออบอกให้เตะไอ้คนเดินออกหรืออะไร
ต้องทำเรื่องปืนถ้าของมีกำลังของคนหนึ่งผมก็ไม่เล่นนะปืนเนี่ย
เขาบอกว่าออกแล้วไง
ไปเล่นมีดกับพวก
มันแบ่งไม่เท่ากันเลย
แบ่งแล้ว
อาวุธมีดตั้งเปี้ยงนะติดมีดไว้ปืนเลือดอาบแล้วเขาติดแล้วเขาบอก
แบ่งเท่ากันแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้แบ่งแม่งควายสัตว์ไม่แบ่ง
ระยะกลาง ระเบิด
โอ้ยรีบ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  ใช่พีหน่อยก็
ทองไป M16
อย่างนี้เหรอ
เป็นไป
หรือว่า
ถ้ามีมีดขึ้นมือหลังเยอะเกินไปนะ
นี่ไงเหี้ยหัวเทาเทาแอคอยู่คนเดียวเนี่ยไม่เคยจำเลย
เหี้ยแม่งงงว่าไอ้เด็กคนที่นี่
แม่งเป็นพีหิวแล้วดิ
เยอะเกิน
หัวควย
เหมา เหมา เหมาหมดเลย
เฮ้ยมึงยิงไอ้คิดด้วยให้กูที
เฮ้ย จบเนี่ยเหรอ ไอ้สัตว์ จบแล้วไอ้สัตว์เป็นไงล่ะ
ไอ้สัตว์เป็นไงล่ะแมงคอแมงไอ้สัตว์
เป็นไงล่ะแม่งทุบกูเย็ดแค่
แมงเป็นไงล่ะช่วยกูที
เนี่ยตาบอ
แม่งวันกัดน่ะ
โอ้ มันปรับหนังอย่างนี้
อะไรวะ
แม่งแพ้ตายอยู่ตัวเดียวตัวแรกมาสามตัว อีกสองตัวไปรอดูภาคสาม
เรื่องอะไร
ไปได้แมว
มันจะแม่การอะไรพักใหม่เนี่ย
เออ
สไปเดอร์แมนบิกิน
มันไหม บิกินเนอร์
ฟันไปถึงยากอะไร
ก็ไปชอบ
ไอสัตว์นั่นก็ซับกูนะ
ต่อสู้ระยะใกล้อยู่
AB อย่างเดียวไม่ฮิวไม่คิดว่ากูโดนตบบ้างเลยวะเนี่ย มึงฮิวกูดีเลย
เดี๋ยวโดนตะวันตกอยู่ รอตัวที่นี่
ยากเหรอถ้าทำดาบมัน
เอ้ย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 
ตายเลยนะ
กระโหลกกระลาปลากระป๋อง
ตายไกลจังวะ
กระโหลกกระลาปลากระป๋อง
แล้วก็ไปเรียน skill นี่มาคือ ปาจิ ปาดาบ
ตามมาลูก
หลังตาบอ
ตอนนี้ที่ เออ มีที่นี่หายเลย
ผมเห็นยังวะบอกมันด้วยดิรายงานด้วย
ยังอีก18เปอร์
เรา
ให้กูบอกทุกเปอร์เลยไหมไอ้สัส
ไม่ไหน
เวลาตัวนี้มาช่วยยิงเดี๋ยว
เดินนี่ไง เดินตามกลุ่มทำไม
กูเดินหามันไม่ไปไหนเปลี่ยนที่เดี๋ยวมั้ง
เห็นว่ามึงเดินขวากูเนี่ยมึงต้องตัวขวากูหน้าเลยดิขวาตั้งเยอะ นะเดินไปแกนะเยียเลยนะ
อีก4เปอร์3เปอร์2เปอร์
อยากเล่นแดนสายแต่ว่ะมันได้มีฟาดรัวๆ โอ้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 
ต้องบาร์ใต้ นะ จากซ็อกอ่ะ
ปาก
โอ้ แม่ง ด็อกเตอร์เก่าแล้ว
ว่าย้ายที่ดีไหม
เฮ้ยลบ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 
อยู่ดิโอ้กูตายกูตายกูตายนั่นเลย
กูเนี่ยตายแล้วไม่ใช่มึงกับกูเนี่ยตายหาแล้วไอ้สัตว์บอกให้หลบแล้วไม่มีใครหลบกูเลย
ยังไม่ที่หนึ่งไม่ชอบตัวสบายถึง
ตาย
ไอ้นี่มันใช้ sniper
เกือบตาย
บ้าผมนี่เอาความว่องไว
กูเกือบกูนอนไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มึงอยู่ที่เดียวกูไม่คิดจะยิวพวกกูเลยไอ้สัตว์
ความเร็วความคล่องตัวลำกล้อง มันไม่ขัดลำกล้องพอแล้ว
มาแล้วมีระฆังแล้ว
RPG RPG
ตูมเดียวจบเลย
บอกมันย้ายที่ไหม
ว่าที่ตรงกลางก็ดีนะแต่ว่ามันแบบ
เพราะตรงเนี้ยดีกว่าโอ้โหตายมึงขึ้นมาเลยขึ้นมาชุบกู
มีคนลาก มันมีคนลาก
ไม่ชอบเสียงดัง
เฮ้ยรู้ตก
ทำไว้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 เอบีกูช่วยดิโอ้ย
เอไปแล้ว
ยิงคนบ้านนอก
เห็นหรอว่าเอไปแล้ว
ไอ้เหี้ยจะตายแล้วยิวหน่อย
ผมบอกที่นี่กูไม่รู้
พลาสติกอ่ะ
คลาสสิกเกิดไม่ได้
นั่นแหละไปละไอ้เหี้ยโชคดีไอ้สัตว์
เวลาวะเอออีกที
เอาแบบเราได้คอยไปแล้ว
เข้ามา ไม่ออก
ได้อยู่ใน100เป็นเท่ากับ100พอยโอเคอยู่
คืออะไรวะลอยทอง
ก็มันขายอีรูมันเท่าราคาซีที อีรู1 เม็ดเท่ากับซีที1อ่ะ ไอ้เหี้ย
ไม่อีรูถูกกว่าแล้วตอนนี้
อีรูเม็ดเท่าไหร่แล้วอ่ะไม่รู้ตอนแรกมัน 36
ถ้าตอนสายๆจะเป็น337นะตอนนี้เป็น36 ซีที39
รับเอาดิ
เสียเวลา